เห็นไหม
เม็ดยาว
สวยมาก หนูยิ้มเห็นสีนะคะ3แบบ
เม็ดใหญ่มาก
ซึ่งถังนี้นะแม่ปุ๋ยจะใช้สีผสมอาหาร
YimYam TV
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยมีกิจกรรมสนุกๆมาให้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นอีกแล้วนะคะกิจกรรมนี้ชื่อว่า
ฝนสีรุ้ง
ใช่ค่ะเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
มีแก้วตวง2 อัน
ค่ะมีอะไรอีกคะ
อืม
มีแก้วพลาสติกกับ
กับอะไรคะ
ไม้ไอติม
เอาไว้คนๆนะคะมี
ไม้ไอติม
มีแก้วแล้วก็ใส่น้ำแก้วใส่น้ำ
สีผสมอาหารสีต่างๆใช่ค่ะ
อันนี้แก้ว
แล้วก็มีสี
ใส่น้ำเปล่า
แล้วก็มีน้ำมัน
แล้วก็มีน้ำมันพืชนะคะ
สีผสมอาหารมันพืช
ใช่แค่นี้เอง เริ่มกันเลยไหม
ค่ะ
โอเค การทดลองที่หนึ่งนะคะแม่ปุ๋ยจะให้หนูยิ้มหนูแย้มเลือกสีผสมอาหารคนละหนึ่งสีค่ะ หนูยิ้มเลือกสีอะไรคะ
สีแดง
หนูแย้มเลือกสีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ
โอเคสีฟ้าแล้วแม่ปุ๋ยก็จะเทนะคะเทน้ำมันพืชลงไปแบบนี้นะคะ
โอเค อือหือ
แบบนี้นะคะแค่นี้ค่ะเสร็จแล้วแม่ปุ๋ยก็จะให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
มาเว
บีบสีผสมอาหารใส่ลงไปในน้ำมันเลยค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะเกินนะคะ
อ่ะ ใส่สองหยดสามหยด
แม่ปุ๋ยบอกนะคะปึ๊บ
เฮ้ยทำไมมันเป็นเม็ดๆเลย
อือหือ เออเป็นเม็ดเลย
พอแล้วค่ะ เห็นไหมเป็นเม็ดๆทำไมรู้ไหม
ยิ้มพอแล้วเนาะ ไม่พอได้หรือยังคะ
เพราะว่าปกติน้ำอ่ะมันจะไม่รวมตัวกับน้ำมันซึ่งสีผสมอาหารมันเป็นน้ำไง
แม่ปุ๋ยให้ยิ้ม พอได้หรือยังคะ
โอเคพอแล้วค่ะ
แล้วทำไงต่อคะ
เสร็จแล้วให้หนูยิ้มหนูแย้มคนให้สีผสมอาหารมันแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆค่ะ
อุ้ย
มันจะไม่รวมกันนะ เพราะว่าความหนาแน่นมันไม่เท่ากัน
ไหนดูสิเนี่ยแย้มอุ้ย เออไม่ผสมกันเลย
ตีให้มันแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆใช่ไหม ระวังของหนูยิ้มมันยังเป็นเม็ดใหญ่อยู่เลยเห็นไหมคะของหนูยิ้มอะค่ะยิ้มต้องระวังมันกระเฉาะออกด้วยนะคะ อันดับต่อไปนะ แม่ปุ๋ยนะคะก็จะเท
ยิ้มเทเองได้ไหมอ่ะ
น้ำมัน กับสีผสมอาหารใส่ลงไปใน
อ๋อ
ภาชนะที่มันมีน้ำแม่ปุ๋ยใส่น้ำไว้ก่อนแล้วนะคะใช่ค่ะน้ำเปล่าเลยนะ
น้ำเปล่านะโอเค
ขอเทได้
ให้หนูแย้มนะคะเท
หมดเลยเหรอคะ
ให้มันราดกับไม้ไอติมไปลงไปนะคะอย่าเทลงไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลายซะก่อนเราจะไม่เห็นเป็นฝนนะ
อือฮะ
โอเค
อืม
โอเค
เฮ้ยตอนนี้มันอยู่ข้างบน
แล้วก็ดูปฏิกิริยานะ
อ่ะหนูยิ้ม
ของหนูยิ้มด้วยหนูยิ้มด้วยหนูยิ้มด้วย
ยิ้มทำได้หรือเปล่า
ยิ้มทำได้ไหมยิ้มทำได้ ค่อยๆค่อยๆ
อืมมันไม่ผสมกับน้ำเนาะ
มันไม่รวมกับน้ำเลย
มันเริ่มตกลงแล้ว
เฮ้ยดูสิดูสิเป็นเม็ดเม็ดเลยเฮ้ยมันกลายเป็นฝนหรือยังมันกลายเป็น
เฮ้ย
ไหน
ฝนหรือยัง
ผลยังไงอ่ะ
พอแล้ว
เห็นนะดูนะดูนะมันจะกลายเป็นฝนแล้วนะฝนสีรุ้งแล้วนะ
นี่ นี่
เฮ้ย
ของหนูยิ้มไปแล้วนะเห็นไหมเห็นไหม
เม็ดใหญ่
สวยมาก นี่
เออสีมันค่อยตกลงมาเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสีผสมอาหารมันก็คือน้ำซึ่งน้ำนะคะมันมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันพอสีผสมอาหารใช่ไหมคะ มันโดนเทลงมามันก็จะตกลงไป รวมตัวกับน้ำนั่นเอง
อ๋ออืม
เป็นฝนหรือยังเป็นฝนหรือยัง
เออทำได้ง่ายดีเนาะ
ง่ายๆเลยเนาะ
เนี่ยอันนี้มันต้องตกอันแรกแน่
เฮ้ยลองดูลองดูพ่อบอมดูพ่อบอมดูมันจะตกถึงพื้นแล้วนะพ่อบอม
อันนี้เป็น
ของหนูแย้มตกถึงพื้นหรือยังหนูแย้มบอกหน่อยนะ
ยิ้ม มาทีหลังจะตกก่อนเพราะของเธอเม็ดใหญ่กว่า
ตรงนี้ค่อยๆไหลลงมา
ดูข้างบน
โอ้ข้างบนเห็นไหมคะสีที่มันยังไม่ละลายมันยังไม่ตกลงไปอะค่ะมันก็จะเกาะตัวกันเป็นก้อนๆเป็นกลมๆอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
เมื่อไหร่เม็ดบิ๊กจะมาลงไป
มันค่อยๆลงมันจะลงหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้นะหนูยิ้มหนูแย้มใส่คนละสีนะคะเดี๋ยวของแม่ปุ๋ยเหลือหนึ่งอันใช่ไหมคะแม่ปุ๋ยจะลองใส่สองสี
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ
มันขอเลือกให้แม่ปุ๋ยได้ไหม
ลองดูค่ะ ได้หนูยิ้มหนูแย้มเป็นคนเทนะหยดสีลงไปเลยแม่ปุ๋ยเทน้ำมันเรียบร้อยแล้วค่ะ
สีอะไรคะ
หนูยิ้มใส่สีอะไรหนูยิ้มใส่สีเขียวกับสีเหลืองค่ะ
พอยัง
โอเคค่ะ
อืม
อุ้ยเป็นเม็ดอย่างกับไข่ปลาแซลมอนเลย
อืม อ่ะแล้วคน
คนเลยคนเลยเหมือนกัน
อ่ะช่วยกันคนช่วยกันคน
เอาคนเม็ดใหญ่ๆได้ไหมอ่ะ
สีเขียวมีเยอะมากสีเหลืองมีนิดเดียวค่ะ โอเค พอค่ะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยคนให้ แม่ปุ๋ยคน
มันสีฮาโลวีนเลยอะ
นี่จริงด้วย
<laughs> เหมือนจริงเหมือนจริง
พอแล้วพอแล้วอยากได้เม็ด
อ่ะพอแล้ว
โอเค
ใหญ่ๆ
แล้วก็เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะ
ฉันจะเทนะ
อ่ะ
หนูย้ำจับตรงนี้นะ ค่อยๆนะคะเทลงที่ไม้ไอติมนะคะถ้าเราไม่เทลงที่ไม้ไอติมอ่ะ
ไอศครีม
มันจะตกลงไปข้างล่างเกิน
ไม้ไอศครีม
อ๋อ
โอ้ยเบาๆเบาๆค่ะเบาๆนี
อืม
มันต่กเร็วแน่นอน
เอ้ยสี มันเป็นฝนสีรุ้งหรือยังคะแต่มันต้องรอแป๊บนึงค่ะ
นี่สีเหลือง สีเหลืองมาแล้วสีเหลืองมาแล้ว เฮ้ยสี
มาหรือยังมาหรือยัง
เขียวกับสีเหลืองโอ้โหเม็ดใหญ่มาก
โอ้โห
นี่แหละที่ยังชอบเม็ด
ฝนตกแรงเลยนะรอบนี้อ่ะ
ตอนนี้เขียวกับเหลืองรวมกัน
<laughs>
สวยดี
อุ้ยสีเหลืองลงมาแล้วบอมเห็นไหม
แตะพื้นแล้วได้แล้วค่ะ
อืม
โอ้โห
มันเป็นเหมือนปุ่ม
ปุ่ม
แบบเหมือนถ้าเลี้ยงเติมเข้าไปเองเหรอคะ
เลย
อ่า
อ๋อเดี๋ยวถ้าเติมไปเองนะแม่ปุ๋ยจะมีการทดลองยักษ์อยู่
ขอลอง
ข้างหลัง
อ่าเป็นนี่เหรอเป็นหาง
หนึ่งได้ไหม
นี
ยักษ์
ยั่งขอลองก่อนโอ้ยว่าอยากได้สองเม็ดใหญ่นี้มันลงไป
ใช่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนี้จะเก็บไว้ทำตอนข้างหลังค่ะ
อ่ะ
มาดูกัน3สีนะคะ3แบบ
เม็ดใหญ่มากตะกี้แบะลงมา
โอ้มันเหมือนค้างเหมือนหยุดไว้เลยสีฟ้าเห็นชัดมากเลย
สีส้มไม่ค่อยมีเม็ดใหญ่มันจะดูจากข้างบนตะกี้
สีฟ้าแบบนิ่งมากดูดิ
เนาะสีฟ้าอุ้ยขอโทษค่ะฟ้านิ่งมาก
ดูแต่สีเขียวค่อยๆไหลลงมา
โอ้สีเขียวเพราะว่าเกาะอยู่ข้างบนเต็มเลยเห็นไหมมันแบบหล่นอยู่ข้างบนเต็มเลยหนูยิ้มเห็นไหมหนูแย้มมาดูตรงนี้เห็นชัดมากเนี่ยข้างบนบนอ่ะ
อืม
ที่มันเพิ่งตกลงมาใหม่ๆมันจะเป็นเม็ดเม็ดเหมือนเม็ดฝนเลย เดี๋ยวต่อไปนะคะแม่ปุ๋ยจะมาทำถังใหญ่ซึ่งถังนี้นะแม่ปุ๋ยจะใส่สีผสมอาหาร4สีเลย <laughs> มาเราจะทำเหมือนครั้งแรกเลยนะคะก็คือเราก็จะเท
อ่า
น้ำมันใส่ลงไปเหมือนเดิมแต่ถังแม่ปุ๋ยมันถังใหญ่เนาะก็เลยต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ
โอเค
หมดขวดเลยเหรอคะ
แม่ปุ๋ยนะคะจะเทสีผสมอาหารแล้วนะคะ
นี่สีอะไร
สีเขียวค่ะ
อ่า
โอเคต่อไปค่ะ
ยิ้มค่ะใส่สีอะไรคะ
แม่ปุ๋ยจะใส่สีเหลืองนะคะ
อ่า อ่าคนเลยค่ะคนเลยแล้วก็คนเหมือนเดิม
หนูย้ำต้องคนแบบเบาๆนะคะ
เออเบาๆไม่ต้องเยอะเกิน
<laughs> คนแบบเบาๆนะคะเพราะว่าถ้าเราทำแรงแบบ
อ๋อ
เดี๋ยวน้ำมันมันก็อาจจะเปลี่ยนสีได้ค่ะ
อยากได้อันเล็กมากกว่า
อ่าฮะ
แล้วก็สีแดงนะคะ
สีแดง
เสร็จแล้วเราก็คนเหมือนครั้งแรกเลยค่ะให้มันแบบเป็นชิ้นเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมือนตีไข่อะค่ะหนูแย้มมาทางนี้ค่ะ เหมือนตีไข่อะค่ะ หนูยิ้มเหมือนตีไข่ เห็นไหมคะของแม่ปุ๋ยหนูแย้มเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเป็นเหมือนเล็กๆเป็นเม็ดเล็กๆค่ะก่อนที่เราจะเทนะคะเราจะใส่สัตว์ใต้ท้องทะเลลงไปก่อน
อืม เม็ดเล็กๆตัวอะไรบ้างคะตัวอะไรบ้าง
มีตัวอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้างอันนี้คืออะไรเอ่ย
อะไรคะหนูยิ้ม
ใช่ค่ะปลาวาฬกับอะไรเอ่ย
วาน
เต่า
เต่าลงไปแล้วอันนี้คืออะไรรู้ไหม
แม่น้ำ ปลาดาวลง
ปลาดาวอู้ปลาดาวกลับด้าน
ปลา
ปลาหมึก
หมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์
อืม
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาเทลงไปแล้วนะคะ
หนูแย้มเต็มตัว
น้องหมา น้องหมา
เทพร้อมกันเหรอ
เราค่อยๆเทนะ
ไม่ต้องใช้อันนี้
ค่อยๆเท
ไม่ต้องใช้ก็ได้หรือจะใช้ก็ได้แล้วแต่ค่ะ
อ่าหนูแย้มไปแล้วหนูยิ้มเทเลย
ยิ้มมาแล้ว
ค่อยๆเท อ่านี่
โอ้พ่อบอมรอดูข้างข้างนู้นเลยพ่อบอมรอดูด้านข้างเลย
<laughs>
โอ้โหหนูยิ้มเทแบบ เห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นหรือยัง ใช่ค่ะแล้วถ้าเราเทแรงมันก็จะแบบไม่มันจะไม่กลายเป็นฝน
โอ้โหอันนี้ก้อนใหญ่มาก
เห็นไหมพอเห็นไหมคะ
อยู่ในน้ำมัน
พอเห็นไหมพอเห็น ไหม
ว้าว
อุ้ยมันแตกตุ๊บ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 เลย
เดี๋ยวนี่ไงมันค่อยๆไหลลงนี่ไง
อุ้ยก้อนใหญ่มากเลยนะพ่อบอมตรงเนี้ย
ดูตรงนั้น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 
วู้ฮู้
นี่ไหลลงมาแล้ว
คอยดูนะคอยดูนะ
ลองหยดใส่ได้ไหมคะ
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะเราให้เม็ดเล็กๆมันแตกตัวหมดก่อนเพราะเดี๋ยวถ้าเราบีบใส่ลงไปเลย
น้ำมันชั้นใหญ่มาก
โอ้เป็นยังไงบ้าง
ชั้นน้ำมัน
นี่ชั้นน้ำมันอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะใช่น้ำมันอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยหนูย้ำบอกว่าอยากจะลองบีบสี ลงไปในน้ำมันเลยจะเป็นยังไงอย่าเพิ่งบีบเยอะนะคะลองดูก่อนนะใครจะหยดก่อนคะ
แย้มค่ะ
หนูแย้มนะหนูแย้มมากดหยดตรงนี้ไหมข้างหน้าจะได้เห็นชัดๆเราจะหยดสีผสมอาหารลงไปเลยนะ
อุ้ยไหลลงมาแล้ว
เอาพอก่อนพอก่อนค่ะพอก่อนค่ะพอก่อนค่ะ จะเป็นยังไงนะ เรายังไม่เห็นปฏิกิริยามาเลยเดี๋ยวรอก่อนสิรอก่อนสิ
อุ้ยมันลอยอ่ะมันลอยอยู่บนน้ำเป็นไข่เลย
มันลอยอยู่บนน้ำมันค่ะ
ดูของหนูยิ้มเห็นชัดมากเลย
อ่ะ เดี๋ยวเราดูนะ
แล้วมันค่อยไหลลงมาเหรอ
เดี๋ยวมันก็จะตกลงไปข้างล่างแล้วเพราะมันมีความหนักมันมีความหนักค่ะ
เฮ้ยตกลงมาแล้วตกลงมาแล้ว
น้ำมืดอะน้ำดำหมดเลย
มันต้องนี่มันเริ่มแล้วนะมันเริ่มลง
เฮ้ยฝั่งนี้ตกลงมาแล้วฝั่งเนี้ยเยี่ยมบีบไปตกลงมาแล้ว
เหรอคะ จริงเหรอคะจริงเหรอคะ
เนี่ยตกลงมาเยอะเลย
ลงมาเยอะเลยดูสิฝั่งของหนูยิ้มอ่ะ
อุ้ยตรงนี้มืดอ่ะ
หนูแย้มอ่ะ
มืดเหรอคะมืดเหรอคะ
ของหนูแย้หนูยิ้มลงมายัง ลงมาแล้ว
แม่ปุ๋ยใส่สีฟ้าให้ไหมคะแม่ปุ๋ยใส่สีฟ้าตรงไหนคะ
ตรงนี้น่าจะดีค่ะ
ตรงนี้เหรอคะ
มันจะเห็น
อันนี้ปุ๋ยหยุดบีบสีฟ้าให้นะ
ดูนะมันจะตกลงมาหรือเปล่า
เพราะน้ำมันของเรามันหนามาก
สีเขียวนี่หล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย สีแดงหล่นก้อนใหญ่มาละ
อ๋อมันเริ่มถ้ามันสมมุติว่ามันลอยอยู่ข้างบนใช่ไหมถ้ามันลงมาอยู่ตรงนี้มันก็จะตกลงไปแล้วนี่ไงเริ่มตกแล้วสี
มีวิธีเร่งด่วนนะ
ของหนูแย้มอ่ะ เร่งด่วนคือทำยังไงคะ อ๋อใช้ไม้
ด่วน
ไอติมนะคะกดลงไป ให้มันผ่านชั้นไขมันลงไปเลยใช้
<laughs> เลยละลายเลย
ด่วน
ชั้น
มืดแล้ว
น้ำมันอะ
ลงไปเลยเจ้าเม็ดน้อยๆลงไปเลย
มืดแล้วมองไม่เห็นไม่ชัดแล้ว นี่ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากเล่นเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มต้องถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะเพราะมันมีการใช้น้ำมันเด็กๆอาจจะทำเล่นกันเองไม่ได้นะคะ
เพราะน้ำมันมันมีความลื่นนะครับอาจจะลื่นล้มได้นะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะและช่วงนี้นะคะน้ำมันก็แพงด้วยนะคะ
ห้ามทำในบ้านด้วยนะ ห้ามทำในบ้าน เดี๋ยวน้ำมัน
แต่นี่เรามาสาธิตให้ด
ใชู่ค่ะว่ามันมีวิธีการเล่นมีกิจกรรมแบบนี้ด้วยเด็กๆอยากจะเล่นก็เล่น อย่างนี้แบบเล็กๆ
อยากไปล้าง
กระป๋อง
อย่างนี้
มือหาซีซี่
เล็ก
ก็ได้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวลาไปล้างทำความสะอาดเก็บกวาดก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เลมอนแล้วว่ะ สวัสดี